สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนะครับฝนตก พาเพื่อนสมาชิกมารับชมนะครับเดี๋ยวให้ดู จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะครับแรงเลยครับ แรงเลย มันแรงเลยจนทำให้น้ำนะครับท่วมตรงบริเวณโคนทุเรียนนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ถามว่าสำหรับ มือใหม่นะครับ จะเป็นกังวล เรื่องอะไรไหมนะครับสำหรับที่เวลาทุเรียนนะครับ น้ำท่วมโคนบริเวณเพราะที่โคนทุเรียนตัวนี้นะมันมันเป็นแอ่งอยู่นี่นะครับ แอ่งอยู่นี่เดี๋ยวผมมีภาพขึ้นให้ดูว่ามันจะท่วมยังไงนะครับ มันเป็นแอ่งนะครับ สำหรับ มือใหม่หลายๆท่านนะครับ อาจจะกังวลว่ามันจะทำความเสียหายหรือทำให้ทุเรียนตายหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูว่า น้ำท่วมบริเวณโคนทุเรียนนะครับ ท่วม ขนาดไหนท่วมนานหรือไม่นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ วิธีการ แก้ไขนะครับเบื้องต้น <coughs> สำหรับทุเรียนเล็กนะครับ การแก้ไขนะครับ เมื่อ หลังจากที่ผ่านฝนมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการถมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ถมแต่ ผมถมผมถมตรงบริเวณเบ้าดินเลยนะครับ แต่ผมถมผมจะถม ฝั่งฝั่งหนึ่งก่อนนะครับหรือว่าไปฝั่งหนึ่งเพราะ ผมผมไม่ถมมิดทั้งหมดนะครับ ถ้าบริเวณไหนมันต่ำนะครับ เพื่อนสมาชิกมือใหม่ทุกท่านนะครับ สามารถเอาดินมาถมได้นะครับ บริเวณโดยรอบอย่างนี้ ถมบางๆเราสามารถถมถมเราสามารถถมได้เลยถมบางๆนะครับ ส่วนตรงบริเวณตุ้มดินนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผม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 จะทำการถมทั้งหมดเลยครับ ผมจะถมให้ให้ให้มันมิดเลยนะครับ ส่วนรอบนอกเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ไม่ไม่กล้าถมทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำให้ถมทีละฝั่งนะครับทีทีละฝั่ง ฝั่งนี้ให้ให้ถมให้มันมิดเลยครับ เหลือไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ พยายามนะครับสำรวจตรงบริเวณน้ำที่มันท่วมนะครับ ว่าปริมาณน้ำท่วมขังมันหลายวันไหมนะครับ ถ้ามัน หลายวันนะครับพยายามทำให้น้ำมันออกแห้งไวๆทำให้น้ำมันแห้งไวๆนะครับ แล้วก็เปิดโคนออกให้โล่งๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หลังจากที่ฝนหยุดหลังจากที่ฝนมันตกนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ น้ำน้ำมันท่วมมิดเลยครับ น้ำมันท่วมมิดตัวนี้เป็นเป็นแอ่งเลยครับ แต่หลังจากฝนที่แต่หลังจาก ฝนหยุดตกนะครับ น้ำที่มันท่วมถังขังมันก็ซึมลงไปประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำน้ำมันก็แห้งแล้วครับ มันถึงไม่มีผลกระทบต่อต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็อายุสองปีนะครับ หลังจากที่แตกยอดไปแล้วนะครับ แตกยอดไปแล้วก็ พยายามนะครับ ใส่ปุ๋ย รักษาใบที่มันมาใหม่นะครับ ให้มัน ทนอากาศร้อนปีนี้นะครับ นะครับ ส่วนการนะครับแก้ไขนะครับ หลายท่านนะครับ หลายท่านอาจจะทำเป็น ร่องระบายน้ำนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้มันยังไม่ถึง ฤดูมรสุมนะครับ มันเป็น พายุฤดูร้อนนะครับ มันจะ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ตกแรงครับ ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ดูการแตกยอดนะครับสวยๆนะครับ ดูการแตกยอดของทุเรียนต้นนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับ การแก้ไขก็ หลังจากที่ฝนตกผ่านเสร็จไปนะครับ โคนนะครับ ที่มันมีความชื้นอยู่นะครับ เราก็ทำให้มันโล่งเตียนไปก่อนนะครับเผื่อให้แสงแดดมันส่องถึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมันยังไม่ได้เข้าฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการครับมันยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนอยู่นะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ เรามาสำรวจก่อนว่าบริเวณน้ำที่มันจะเข้ามารวมตรงโคนทุเรียนมันเข้ามาตรงบริเวณไหนครับสำหรับ ต้นนี้นะครับนี่ครับน้ำมันจะเข้ามาตรงนี้เนื่องจาก ผมยังไม่ได้ทำคลองนะครับ ผมยังไม่ได้ทำคลองนะครับน้ำมันจะเข้ามาตรงบริเวณนี้นะครับแล้วมันจะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราทราบสาเหตุแบบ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 นี้แล้วนะครับ การแก้ไข ที่ดีที่สุดนะครับ การเบื้องต้นที่ดีที่สุดก็คือนะครับ การทำคลองเพื่อเบี่ยงเบนน้ำให้มันออกไปที่อื่นนะครับ ไม่ให้มันเข้ามาในสะสมในบริเวณโคนทุเรียนให้มากเกินไปนะครับ อย่างน้อยก็ช่วย ไม่ให้น้ำมันมาสะสมได้นะครับ ให้มันไหลออกไปข้างนอกเลยนะครับ ครับช่วงที่มันยังไม่ได้ถึงฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการนะครับ เราสามารถแก้ไข นะครับ ให้ มันมีให้มันอยู่ในภาวะเกือบปกติได้นะครับ เนื่องจากที่ผมแนะนำนะครับ พยายามรักษาความชื้นนะครับ ถมนะครับ ถมบริเวณโดยรอบให้มันบางๆนะครับ ถมบางๆนะครับก่อนจะทำการถมก็ ตัดหญ้าพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยล่อรากไปก่อนครับ ถมปริมาณบางๆ ส่วนตรงตอบตรง ตุ่มดินข้างในนะครับ วันนี้ผมจะถมให้มันมิดเลยนะครับ ผมจะถมให้มันหมดเลยนะครับ ดินที่ผมจะถมผมก็เป็นดิน อ่า ดินปนหินครับ เป็นกรวดเป็นลูกรังครับ การแตกยอดแบบนี้นะครับ ช่วงฤดูนะครับ ใบ ถือว่ายังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นทุเรียนที่ปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ เป็นต้นเล็กที่สุดที่ที่ปลูกอยู่หน้าบ้านในบรรดาสามสี่ต้นนะครับ ก็นะครับ การแตกยอดนะครับ ทุเรียนมันจะสูงชลุดขึ้นไปแบบนี้เพราะอะไรนะครับ เนื่องจากมันจะอยู่ติดชายคานะครับ มันสุด พยายามนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เราต้องดูว่าน้ำมันเข้าจาก ตรงไหนนะครับ แล้วก็ทำร่องระบายน้ำให้มันระบายออก เบี่ยงเบนจากน้ำที่มันจะไหลเข้าให้ให้มันไหลไปทิศทางอื่นนะครับ ก็จะช่วย ได้เยอะในการที่จะทำให้น้ำมันมาสะสมตรงบริเวณ โคนทุเรียนของเรานะครับ ก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆแนะนำให้เพื่อนสมาชิกมือใหม่ทุกท่านนะครับ แนะนำดูแลกันไปนะครับ ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ ใบสวยๆนะครับ ตัวนี้ใบ มันเกิดจากลมนะครับ ลมมันตีใบนะครับใบกำลังฟื้นนะครับพยายามรักษา เดี๋ยวผมก็จะมาตัดแต่งกิ่งให้ดูเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามนะครับ ช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ